โอเค โอเค
ไม่มีใครเลยนะครับที่มาช่วยดำเนินการใดๆทั้งสิ้น
นี่เสียงตามสายเงี้ยดี
อ่าเนี่ยก็ อ่าดับไม่ไหวใช่
อืม
นี่นี่ที่ไม่มาถึงบ้านหลังนี้ที่เรามองเห็นเนี่ยแถบนู้นนะอ่าอ่าเนี่ย
อ่าอ่า อ่า อ่า
อ่าเนี่ยเนี่ย
ไม่บ้านพวกนี้นี่โอ้โหโชคดีมากนะเนี่ย
โอ้โหถ้ามาก็มานี่เลย
เพราะว่า เพราะว่า
อืม
ถ้ารถน้ำเข้าช้านะ
ใช่ครับ
มันมันหมดเลยเนี่ยเพราะเป็นบ้านไม้ติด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 
ใช่ครับ
อ่า
กันนะ อืม
พันเอกเฟื่องวิชชุ์พร้อมคณะทำงานแจกของให้ผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ชุมชนสุคันธาราม จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ชุมชนสุคันธาราม ภายในซอยสุคันธาราม ยี่สิบเอ็ด แขวงสวนจิตรลดาดุสิต เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบหกนาฬิกา พันเอกเฟื่องวิชชุ์ อนิรุทธเทวา ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพลังงาน และรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมคณะทำงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายภัทรพล แก้วสกุณี นายศรราม ภูมิไชย นายกวิน ชาตวนิช นางสาวฐิตาภรณ์ สุขประชา และนายชนทัศน์ผู้ก่อตั้ง เพจชนทัศน์ลุยครับ แจกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและชาวบ้านในชุมชนสุคันธาราม โดยพันเอกเฟื่องวิชชุ์ อนิรุทธเทวา เปิดเผยว่าเมื่อตนทราบเรื่องก็รีบประสานทีมงานพร้อมคณะทำงานมาช่วยเหลือ เพราะว่าท่านพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านเคยกล่าวไว้ว่าเพราะความทุกข์ร้อนของประชาชนนั้นรอไม่ได้ พวกเราจึงต้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในวันนี้ และต้องขอขอบคุณทางเขตดุสิตที่ร่วมช่วยเหลือในครั้งนี้
แล้วนะครบไหม อ่า
ก็รวมรวมให้ที่ที่เหลือก็รวมให้พี่โอไว้
ลงไว้ เดี๋ยวผมเดินเดี๋ยวนะไหวเปล่าไม่ไหวเดี๋ยวผมเดินไปส่งให้อ่าป่าป่าเดินไปส่งให้เออมา มามา นี่ครับตรงไหนฮะนี่นะ อ่าเดี๋ยววางไว้นี่นะ เห็นไหมของมันเยอะนะค่อยๆทยอยกัน ไหวไหมไม่ไหวอ่ะเดินไปส่งพี่เคเดินอ่ะมาเดินไปส่งหน่อยอ่านะ ถ้าไม่ไหวเลยไปส่ง อ่าคุณยายเนี่ยร้องไห้เลยเครียด